ใครจะไปคิดว่าละอองเรณูหนึ่งชนิดจะมาเปลี่ยนแปลงข้อสันนิษฐานของคดีฆาตกรรมตอนแรกไว้ได้ ละอองเรณูนั้นก็คือละอองเรณูของต้นสนซีดาร์ ต้นสนที่พบตามธรรมชาติของอเมริกาเหนือได้น้อยมาก จะพบก็แต่ในสวนพฤกษศาสตร์เท่านั้น ซึ่งข้อสันนิษฐานแรกที่เกี่ยวกับต้นสนกับต้นโอ๊กก็เลยตกไป เพราะแถวนี้ไม่มีต้นสนซีดาร์ ซึ่งถ้าเรามองย้อนไปถึงจุดที่พบศพ กับจุดที่สามารถพบต้นสนซีดาร์ได้ ก็จะมีอยู่ 3 สวนพฤกษศาสตร์ คือสวนพฤกษศาสตร์บอสตัน สวนพฤกษศาสตร์นิวยอร์ก และสวนพฤกษศาสตร์ที่ฟิลาเดลเฟีย เหมือนว่านิวยอร์กและฟิลาเดลเฟียเนี่ยจะอยู่ไกลใช่ไหมล่ะ แต่อย่าลืมว่าศพเนี่ยสามารถถูกน้ำพัดมาที่บอสตันได้นะ จึงทำให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องเก็บตัวอย่างละอองเรณูของทั้ง 3 สวนพฤกษศาสตร์ แล้วมาตรวจดูว่าตรงกับสวนพฤกษศาสตร์ไหน ผลการตรวจก็ตรงกับสวนพฤกษศาสตร์ใกล้ๆนี่แหละ คือสวนพฤกษศาสตร์ที่บอสตัน ทำให้ตำรวจต้องลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านแถวนั้นทันที ซึ่งพบความผิดปกติบางอย่างของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเพื่อนร่วมตึกรายงานว่าสังเกตเห็นแม่ที่มีลูกเป็นเด็กผู้หญิง แต่จู่ๆเด็กผู้หญิงก็หายไปเหลือแต่แม่ ด้วยข้อมูลนี้ทำให้ตำรวจไปสอบถามแม่เด็กคนนั้นที่ห้องทันที แต่ไม่ทันที่จะจับกุม แม่เด็กคนนั้นก็สารภาพออกมาทันที เพราะหวังที่จะได้ลดหย่อนโทษ ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นพ่อของเด็กที่กำลังเมากัญชา และละอองเรณูของดอกกัญชาที่พ่อเด็กเสพก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานมัดตัว เพราะเสื้อผ้าศพพบละอองเรณูลักษณะเดียวกันกับดอกกัญชานี้ จากคดีนี้เราจะเห็นได้ว่าละอองเรณูช่วยสืบบางอย่างในคดีได้ เพราะว่า 1. มีขนาดเล็กและอยู่ในซอกเนื้อผ้าได้ ขนาดผ้าศพที่อยู่ในน้ำตั้งนานยังพบละอองเรณูได้ 2. มีความคงทนสูง และ 3. มีหน้าตาที่หลากหลายขึ้นอยู่กับชนิดของพืช แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าทุกคดีจะใช้ละอองเรณูได้ทั้งหมดนะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เป็นคดีคดีไป ในส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดคอมเมนต์และกดติดตามและรอฟังเรื่องต่อไปได้เลย